เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยพื้นที่กว้างนะผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ ในพื้นที่มีบ้านถึง 3 หลังกันเลยนะครับ แปลงนี้ นี่นะครับมีบ้าน 3 หลังครับอยู่ในแหล่งชุมชนใกล้แหล่งสาธารณูปโภคนะครับ ใกล้ตลาดใกล้ชุมชนใกล้ร้านค้าครับหากินง่าย ไฟฟ้าประปาพร้อมตัวบ้านที่กระเป๋าเขาอยู่ได้เลยครับ พร้อมอยู่ครับ มีตัวบ้านมีโรงจอดรถครับ บ้าน 3 หลังครับ มี 6 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ ไฟฟ้าน้ำพร้อมเลย มีโรงจอดรถครับ หรือจะดัดแปลงทำเป็นห้องเช่าห้องเก็บของก็เหมาะนะครับ มีพื้นที่กว้างๆนะครับ ใกล้นิคม ใกล้โรงงานหลายแห่งเลยนะครับ หรืออาคารที่อยู่ด้าน สามารถเปิดเป็นร้านค้าร้านขายของร้านเสริมสวยอู่ซ่อมรถกันได้ครับ แล้วแต่จะประยุกต์กันได้เลยครับ พื้นที่เยอะทำอะไรก็ได้เยอะนะครับทำอะไรก็มากกว่าพื้นที่น้อยๆครับ ก็เนื้อที่ถึง 205 ตารางวาเลยนะครับ แปลงนี้ สวยๆคุ้มๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีมาท่านผู้ชมเลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากถูกใจให้ด้วย ตอนนี้เราก็มาดูหลังนี้กันเรื่อยๆก่อนนะครับ มาดูภายในตัวบ้านหลักกันบ้างนะครับ สวยงามพร้อมอยู่เลยทีเดียวนะครับ นี่ครับภายในสวยกิ๊บเหมือนใหม่เลยทีเดียว แปลงนี้ครับคุ้มๆน้ำไฟพร้อมเขาอยู่ได้เลย ราคาเพียง 2,750,000 บาทนะครับ บ้าน3หลัง บนเนื้อที่ 205 ตารางวาครับ อยู่อำเภอบ้านค่ายครับ จังหวัดระยองครับ แปลงนี้ ผู้ขายรับ ค่าผิดชอบ ขออภัยนะครับ ผู้ขายรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการโอนนะครับ ใกล้กับวัดละหารไร่10 นาทีครับ แปลงนี้ ใกล้ถนนเส้นหลัก 3574 เส้นระยองแค่ 2.7 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างนิคม 1.7 กิโล ห่างตัวเมือง 20 กิโลเมตรนะครับ ห่างนิคมอีสเทิร์นซีบอร์ด 27 กิโลครับ แหล่งความเจริญแหล่งงานเลยทีเดียวนะครับ แปลงนี้จะประกอบทำธุรกิจก็ได้ครับ อยู่อาศัยก็เหมาะ มีบริการยื่นกู้ไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูบ้านดูที่ก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สามารถติดต่อโดยตรงได้เลย ไม่ต้องผ่านคนกลางครับ ไม่ต้องผ่านนายหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ